สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราสภานักเรียนโรงเรียนตะคร้อพิทยานะคะจะนำเสนอเรื่องการทิ้งขยะให้ลงถังให้ถูกวิธีค่ะ น้องๆหยุดฟังพี่ก่อนนะคะ ก็คือพวกพี่เนี่ยเป็นสภาของโรงเรียนตะคร้อพิทยานะคะ วันนี้พวกพี่เนี่ยจะมาสอนน้องๆนะคะ ให้รู้จักการทิ้งถังขยะให้การทิ้งขยะให้ลงถังโดยถูกวิธีนะคะ อันนี้คือขวดพลาสติกแล้วน้องๆรู้ไหมคะว่าขวดพลาสติกเนี่ยเป็นขยะประเภทไหน ค่ะรีไซเคิลนะคะ ก็คือขวดพลาสติกเนี่ยสามารถนำไปรีไซเคิลได้ใช่ไหมคะ แล้วถังขยะเราก็มี3สี แล้วก็มี3ชนิดนะคะ ก็คือสีเหลืองเนี่ยจะเป็นขยะรีไซเคิล สีเขียวนะคะก็คือขยะเปียกแล้วก็สีฟ้านะคะ ก็คือขยะทั่วไป พี่อยากขอคนสาธิตนะคะน้องๆคิดว่าควรทิ้งขยะถังขยะไปไหนคะ น้องผู้หญิงก็ได้ค่ะ มาเลย ถูกไหมคะเพื่อนๆ
ค่ะแล้วต่อไปอันนี้นะคะน้องๆรู้ไหมว่าเป็นขยะอะไร รู้แล้วรู้ไหมว่าขยะเปียกเราควรทิ้งถังไหน ใช่ค่ะ มาน้องๆลงมา ถูกไหมคะ
อันนี้นะคะเป็นขยะทั่วไปค่ะ น้องๆรู้ไหมว่าควรทิ้งสีไหน
ถูกต้องไหมคะ แล้วน้องๆคะน้องๆรู้ไหมคะว่าการใช้ปิ่นโตของน้องเนี่ยก็ถือว่าเป็นการรีไซเคิลลดขยะเหมือนกันนะคะ ก็คือน้องๆเนี่ยสามารถนำกลับไปใช้ใหม่ใช่ไหมคะปิ่นโตใช่ไหม ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการลดถุงพลาสติกด้วยถูกไหมเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเราไม่ใช้ปิ่นโตเราจะห่อใส่ถุงมาใช่ไหมคะเป็นเหมือนแบบ การเพิ่มขยะ ถูกต้องไหมคะ แล้วพี่ก็อยากจะเสนอพวกน้องๆว่ากระเป๋าผ้าก็เช่นกันค่ะ หากน้องๆเข้าไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ พี่แนะนำให้น้องๆใช้กระเป๋าผ้าแทนถุงพลาสติกนะคะ
งั้นพวกพี่สภาของเรียนตะคร้อพิทยาก็ขอขอบคุณน้องๆมากๆนะคะที่มาฟังกันค่ะ ขอบคุณค่ะ